โครงสร้างของพืช พืชประกอบไปด้วยอวัยวะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ได้แก่ ราก ลำต้น ใบ และผล ซึ่งอวัยวะแต่ละส่วนของพืชนั้น มีหน้าที่และส่วนประกอบที่แตกต่างกัน แต่จะทำงานเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กัน ถ้าหากขาดอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งไป อาจจะทำให้พืชนั้นผิดปกติหรือตายได้ และยังมีปัจจัยบางประการที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชด้วย องค์ประกอบของพืช ใบ คืออวัยวะของพืชที่เจริญมาจากข้อของลำต้นและกิ่ง ใบส่วนใหญ่นั้นจะมีสารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ ใบมีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันไปตามชนิดของพืช องค์ประกอบของใบ ก้านใบ แผ่นใบ เส้นใบ และเส้นกลางใบ ผล คือรังไข่ที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้ว รังไข่อาจเจริญเปลี่ยนแปลงมาภายหลังจากการปฏิสนธิ ซึ่งมีเมล็ดที่เจริญออกมาโดยไม่ได้รับการปฏิสนธิ ผลประเภทหลังนี้โดยทั่วไปแล้วจะไม่มีเมล็ด เราเรียกว่าผลพาร์ธีโนคาร์ปิก เมล็ดเป็นแหล่งสะสมสารพันธุกรรมของพืชชนิดนั้นๆ และสามารถขยายพันธุ์ต่อไปได้ ดอก คืออวัยวะสืบพันธุ์ของพืชทำหน้าที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ที่เกิดมาจากตา ชนิดของตานั้นจะอยู่ตรงบริเวณปลายยอด ปลายกิ่ง บริเวณลำต้นตามแต่ชนิดของพืช ดอก ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆอยู่สี่ส่วนนะคะ คือกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมีย ลำต้น คืออวัยวะของพืชที่โดยทั่วไปจะเจริญอยู่เหนือดินต่อจากราก มีขนาด รูปร่าง และลักษณะที่แตกต่างกันไป ลำต้นมีทั้งลำต้นที่อยู่เหนือดิน เช่น มะละกอ มะม่วง และลำต้นที่อยู่ใต้ดิน เช่น ขิง ข่า กล้วย ราก คืออวัยวะที่เป็นส่วนประกอบของพืชที่ไม่มีคลอโรฟิลล์ ไม่มีข้อ ปล้อง ตา และใบ รากจะเจริญเติบโตตามแรงดึงดึงดูดของโลกสู่พื้นดิน มีลักษณะและความยาวที่แตกต่างกัน รากมีหลายชนิด เช่น รากแก้ว รากฝอย เป็นต้น